แล้ววันนี้ท่านผู้นำไม่ออกมาแล้วครับ
ท่านไม่ออกมา เจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะ พี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะขึ้นมาจุดที่คนลับแลหรือพวกองครักษ์หรือพวกผู้นำนะ ที่จะออกมาบริเวณข้างหน้านั้น วันนี้ผมก็เลยอยากจะเข้ามาหาเขาดูและมาให้คำตอบเขานะว่าคำตอบผมอะจะเป็นไปอย่างที่เขาหวังไว้หรือเปล่า วันนี้ผมก็เลยสวมแหวนมาด้วยนะ เพื่อให้เขาสื่อเพื่อสื่อสารให้เขารับรู้ว่าผมมาถึงจุดตรงนี้แล้ว เสียงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นี่ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงหน้าผาหินที่พวกผมมานั่งพักกันบ่อยๆนะ ช่วงที่ขึ้นมาหาคนลับแลกัน นี่นะ ผมอยู่นี่ข้างบนนี่เจอไหมทุกคนนี่บรรยากาศรอบๆผมนี้นะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจผมด้วยนะ และดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อ support ผมอีกหนึ่งช่องทาง และให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปจุดจุดนั้นกันไปครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมลงไปจุดข้างล่างกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็เดินทางมาได้ไกลพอสมควรละ เดี๋ยวผมจะลงไปจุดข้างล่างนะ ก็มีเสียงพวกสัตว์ป่าที่มันร้องนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าทุกคนวันนี้ผมจะให้คำตอบเขาอะไร แต่ผมยังไม่บอกนะ ผมเจอเขาก่อนผมค่อยบอกเขานะนี่ทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงทางเข้าละ ตอนนี้ก็บรรยากาศ ตอนนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนนะ เดี๋ยวผมจะขอหาที่นั่งพักร่มๆนั่งรอเขาไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขอนั่งรอพวกท่านตรงนี้ละ จนกว่าท่านจะออกมานะ ก็จะนั่งพูดอะไรไปเรื่อยๆเลยนะ ก็คือต้องหาที่นั่งร่มๆไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ ข้างนอกตรงที่ผมเดินมาเนี่ย บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะ เพราะมันช่วงหน้าแล้งอยู่ ผม วันนี้จะมาให้คำตอบก่อนนะพระขับผู้นำ ของเมืองลับแลเขาต้องการคำตอบจากผมแล้วนะ นี่ก็ผ่านมาสองสามวันละ ผมยังไม่ได้ให้คำตอบอะไรนะ ตั้งแต่ที่มาเยี่ยมผมกับพี่ชายผมที่ บ้านต้นไม้ที่ผมพี่แฝดเล็กพี่แฝดใหญ่ร่วมสร้างกันนะ วันนั้นเขามากับ เมียของท่านนะ ก็วันนี้ก็อยากจะให้คำตอบเขาไปเลยนะว่า แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ รับฟังคำตอบของผมที่ผมให้ไปหรือเปล่า วันนี้เขาก็วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาหาเขาตรงนี้นะได้เข้าไปที่เมือง ตอนนี้เขาอนุญาตให้ผมได้เข้าเมืองละ เมื่อวันก่อนเขา ได้ให้ผมไปพบเขาที่หมู่บ้านไทรหมอกนะมาพูดคุยผมเรื่องแบบนี้แหละ แต่ผมก็ยังไม่ได้ให้คำตอบเขาวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาให้คำตอบเขา ก็ ผมจะให้คำตอบแบบที่ผมคิดมาแล้วนะแล้วก็ปรึกษาพวกพี่ฟงพี่แฝดไปเรียบร้อยละ ตอนนี้ แสงเปล่งประกายในแหวนก็ยังไม่ออกมานะ หรือเขายังไม่รู้ที่ผมมาหรือเปล่า หรือรู้แล้วแต่ยังติดธุระที่เมืองกันอยู่ ผมก็ไม่ได้เร่งหรอกรีบอะไรเขานะ เดี๋ยวถ้า ท่านผู้นำหรือองครักษ์ออกมาเนี่ย ผมจะขอเข้าไปในเมืองนะ เข้าไปพูดคุยกันในเมืองนะ เสียงตุ๊กแกป่าก็ร้องดังเลยนะทุกคน ผมก็คิดว่าเขาคงจะเข้าใจคำตอบที่ผมจะให้เขานะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มร้อนแล้วนะ เพราะว่าอากาศ เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคน ดีนะที่ผมยังมาถึงที่นี่เช้า ถ้าผมมาสายกว่านี้เหงื่อผมคงท่วมตัวไปแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวผมขอ นั่งพักสักครู่นะทุกคน ผมรู้สึกว่า ผม อ่อนล้าเหลือเกินตอนนี้ ไป มาทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวทำกัน นั่งรอพวกท่านตรงนี้ก่อนนะ ผมว่า ท่านคงจะรับรู้แล้วแหละเพราะ แสงเปล่งประกายออกมาแล้วในแหวนเนี่ย ร้อนนะทุกคนตอนนี้ ผมขอระบายความร้อนก่อนนะ ให้ถ่ายเทก่อน ก็ ได้ ผมก็ต้องนั่งรอพวกท่านไปก่อนนะเพราะว่า เมื่อสักครู่เนี่ย แสง จากแหวนเนี่ยมันก็เปล่งออกมาแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าท่านจะออกมากันตอนไหน ทุกคน เหมือน เสียงอะไรย่ำพื้นเข้ามาหาผมเลยนะ หาดูรอบๆอยู่นะทุกคนตอนนี้ เหมือนมีคนย่ามเข้ามานะเมื่อกี้เนี่ย พูดยังไม่ทันขาดคำ มาทุกคนเดี๋ยวผมขอ หยุดคลิปไว้ก่อนนะถ้าเจอ ท่านเมื่อไหร่ผมจะ ถ่ายให้ดูกันนะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งรอกันไปเรื่อยๆก่อนนะ ทุกคน ตอนนี้ผมก็รอ มาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ผมก็ยังไม่เห็น ท่านคนไหนออกมาเลยนะ ถ้าท่านยังไม่ผมจะขอรออีกประมาณสักห้านาทีนะ ถ้าท่านยังไม่มาผมก็จะขอเดินทางกลับแล้วค่อยมาวันหลังมาให้คำตอบเขาวันหลังนะ เพราะวันนี้ผมก็ มาแต่ ไม่มี องครักษ์คนไหนออกมา รับผมผมก็คงจะไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่า ผมไม่มีสร้อยนะ ผมก็ให้คืนสร้อยเขาไปหมดละ ป่ะทุกคนเดี๋ยว ขอตั้งกล้องรอท่านไปก่อนนะว่าท่านจะออกมาหรือเปล่านะ
ชายกิจ
เอาท่าน ทุกคนตอนนี้ท่านองครักษ์มาแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปหาท่านก่อนนะ
อยากได้คำตอบเลยใช่ไหม
ใช่ครับท่านวันนี้ผม จะมาให้คำตอบพวก ท่านผู้นำแล้วครับ แล้ว วันนี้ท่านผู้นำไม่ออกมาแล้วครับ
ท่านไม่ออกมา เจ้า จะมาบอกคำตอบอะไรหรือ
เดี๋ยว ตอนนี้ผม อยากจะเข้าไปให้คำตอบกับ ผู้นำเมืองลับแลเองได้ไหมครับ
ได้ เจ้าจะเข้าไปเลยหรือไม่
เดี๋ยว เข้าไปเลยครับ ท่าน พาผมไปเลยได้ไหมครับวันนี้ผมจะไปให้คำตอบกับพระราชากับด้วยตัวของผมเอง แล้วผมก็อีกอย่างผมก็ ปรึกษากับพี่ชายผมเรียบร้อยแล้วครับท่าน ครับท่าน
ข้าต้องขอบใจท่านมาก ที่ท่าน กลับมา รับใช้หน้าที่ และในเมื่อ คำตอบที่ท่านให้มา
ครับท่าน
เป็นอย่างนี้ ข้า ก็ต้อง รับฟังคำตอบของท่าน
ครับ เออ ผม พรุ่งนี้ ท่านจะ ไป กับผมอีกไหมครับ ที่หมู่บ้านไทรหมอกท่านจะไปด้วยไหมครับ
ข้าไปแน่
ครับ ขอบคุณท่านมากๆนะครับที่ ยังคงเชื่อใจผมและ เคารพผมอยู่ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตัว กลับก่อนนะครับท่าน นี้ท่านจะกลับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ครับครับ พี่ชาย คนตอนนี้ท่านก็ท่านองครักษ์ก็เดินทางกลับไปแล้วนะ เดี๋ยวผม ผม พระราชา บอกผมว่า หรือผู้นำเมืองลับแลเนี่ยนะเขาบอกให้ผมว่าไปพบกับเขาอีกรอบที่หมู่บ้านสายหมอกนะเขาจะส่งองครักษ์ ไป กับผม ให้ผมเข้าไป พูดคุยกับคนในหมู่บ้านนั้นนะ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปปิดคลิปนี้แล้วก็เดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคน ไว้พบกันคลิปที่ผมไปกับองครักษ์นะ ไปที่หมู่บ้านสายหมอกนะครับทุกคนไปทุกคนสวัสดีครับ